เนี่ยค่ะทุกคนผ่านไปห้าชั่วโมงเนื้อของเราแห้งแล้วค่ะ แห้งประมาณเนื้อแดดเดียวได้ที่แล้วค่ะ เก็บเข้าตู้ได้เลยค่ะนี่ กำลังดีค่ะทุกคนนี่ แต่แห้งเกินมันก็ไม่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเนื้อเค็มค่ะ อืมเนื้อเนื้อแดดเดียวเนื้อเค็มนี่ค่ะ คือเราไปซื้อเนื้อไอ้นี่มาค่ะ โลละ หนึ่งกิโลแปดยูโรค่ะนี่ ไอ้นี่เราจะทำเป็นเนื้อเปื่อยค่ะ เราก็ เฉาะเอาเนื้อดีๆ เอาไว้ทำเนื้อเค็มค่ะ นี่ นี่ นี่เราก็เหลือที่มันสวยๆหน่อยค่ะ ก็มีอะไรคะ เราจะตำค่ะ สามเกลือค่ะ กระเทียมค่ะ เราก็จะใส่มิกพริกไทยค่ะ ลงไปในสามเกลือเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ใส่ ผักชีค่ะ รสร้ายวีไฮส์ดิส นี่ค่ะ ก็ตำค่ะ โอเคค่ะทุกคน Come here Come here ก่อน ที่เราตำเยอะเพราะว่าเราจะใส่ในเนื้อเปื่อยด้วยค่ะทุกคนเราก็แบ่ง แบ่งประมาณนี้ค่ะ ก็ใส่ในนี้เลยค่ะ ในนี้ก็จะมีอ่าประทัดจะปรุง น้ำมันหอยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เกลือค่ะ เนื้อเค็มค่ะ สูตรประทัดนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ แล้วก็ โซยาโซเซ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่แม็กกี้เข้าไปนิดหน่อยค่ะ แม็กกี้มันจะนัวค่ะ อืม แล้วประทัดก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ประมาณนี้ประทัดชอบมันออกรสหวานๆค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ก็ขย่ำค่ะทุกคนค่ะ เนื้อเค็มของประทัดนี่ประทัดให้มันออก เราจะกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมคะ เค็มหวานค่ะทุกคน รสชาตินี่ต้องอร่อยค่ะ แล้วเราก็จะไปตากค่ะทุกคน ได้ที่แล้วทุกคน เค็มหวาน หรือว่าเหยาะเกลือนิดหน่อยค่ะ เหยาะเกลืออีกนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่หวานมากนะคะ ให้มันรสชาติเหมือนที่เราซื้อกินตามร้านขายนะคะ ขายเนื้อปิ้ง เนื้อเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ป้าทัดก็จะทำเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็หมักไว้สามสิบนาทีก็เข้าเข้าตึ้งเตาอบค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อหมักของเราก็ครบสามสิบนาทีแล้วเราจะมาเข้าเครื่องอบค่ะ เครื่องอบของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนี่เราก็มาวางเนื้อของเรา นี่ค่ะทุกคน เราก็จะวางอบไปค่ะ อบไปเรื่อยๆค่ะ อุณหภูมิหกสิบองศา ป้าทัดจะใช้ใช้ให้หมดเลยค่ะ แผ่นเดียวก็พอแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาเราก็เปิดค่ะ นี่ เปิดแล้วอุณหภูมิป้าทัดเอาไว้อุณหภูมิประมาณหกสิบค่ะ หรือห้าสิบห้าก็ได้ค่ะ เอาห้าสิบห้าก่อน ก็ประมาณห้าสิบห้านี้แหละค่ะ อบทิ้งไว้เรื่อยๆค่ะ ทุกคนบางทีก็หลายชั่วโมงค่ะ เผื่อมันจะแห้งค่ะ อืม มาดูอีกทีตอนที่มันแห้งค่ะทุกคน อืม เนี่ยค่ะทุกคนผ่านไปห้าชั่วโมงเนื้อของเราแห้งแล้วค่ะ แห้งประมาณเนื้อแดดเดียวได้ที่แล้วค่ะ เก็บเข้าตู้ได้เลยค่ะ นี่ กำลังดีค่ะทุกคนนี่ แต่แห้งเกินมันก็ไม่นี่ค่ะ กำลังดีแล้วค่ะทุกคน เป็นเนื้อแดดเดียวแล้วค่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อแดดเดียวแล้วค่ะนี่ ห้าชั่วโมงค่ะ เราอบอยู่ที่อุณหภูมิประมาณนี้ค่ะ ตอนนั้นป้าทัดใส่หกสิบค่ะ หกสิบค่ะนี่ป้าทัดก็ลดลงมาเหลือห้าสิบห้าให้มันเป่าลมค่ะ อืม นี่ค่ะ สวยไหมคะ เนื้อของเรา อืม เดี๋ยวเมนูหน้าก็เป็น เนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียวค่ะทุกคนค่ะ อืม เอาไปทอดเนาะอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อืม หอมกลิ่นกระเทียมค่ะ อืม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทัดทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ